ไม่สามารถจะตัดขันห้าได้เด็ดขาดด้วยกำลังของจิตยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแต่ได้ว่าความรู้สึกของท่านมีความดีอยู่หน่อยหนึ่งว่าเราจะต้องตายยังไงยังไงก็ตายแน่เหมือนกับที่เปสการีมียรงคิด ถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิทิสรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยงท่านทั้งหลายจงอย่ามีความประมาทในสร้างกันในการสร้างความดีนี่ความรู้สึกของพระโสดาบันในด้านสกายทิฐิมีอยู่จุดนี้เข้าใจไว้ด้วย มีคนพูดกันว่าถ้าเจริญสมถกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐานจะต้องสามารถระงับทุกเวทนาได้หมดไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ร้อนไม่หนาวนี่ไม่ใช่ความจริงร่างกายยังมีความรู้สึกร่างกายยังมีจิตเป็นเครื่องรักษาร่างกายยังมีวิญญาณรู้การสัมผัส ถึงแม้ว่าพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีก็ยังรู้สึกรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดเหมือนกันนี่ว่ากันถึงอารมณ์ขมงมนโนดบรันเมื่อจิตเข้าถึงวม่าโสนดาบันและมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความรู้สึกเสมอว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องตาย แล้วก็ขึ้นชื่อว่าความตายนี้ไม่มีนิมิตเครื่องหมายไม่ใช่ว่าจะไปกำหนดอายุการตายว่าต้องอายุเท่านั้นเท่านี้จะตายตั้งแต่ความเป็นเด็กหรือความเป็นหนุ่มเป็นสาวความเป็นคนแก่อาการที่จะตายอาจจะตายวยโรคภัยไข้เจ็บอาจจะตายโรยปฏิเหตุ เนื้อตายเช้าตายบ่ายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายดึกตายหัวคำ่ำก็เอาแน่นอนไม่ได้ฉะนั้นพระโสดาบันจึงไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายก็เชิญแต่ถ้าว่าเราจะตายอยู่กับความดี อารมณ์ของม่โสดาบันที่จะคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีนั้นไม่มีคือว่าเป็นคนไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่เป็นดับที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจชาพระโสดาบันตัดสังโยน์ตัวที่สองได้คือความสงสัย ที่เรียกว่าวิธีกิจชาขึ้นชื่อว่าความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีในประโสดาบันเกิดขึ้นโดยกำลังของปัญญาที่พิจารณาหาความจรงิงว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปัใจจัยให้เกิดความสุขและอันดับหลังศีลพตปรตาปรมตร พระโสดาบันย่อมทรงสินบริสุทธิ์ตามฐานะของตัวคำว่าฐานะของตัวก็หมายความว่าถ้าเป็นฆรวาสก็มีสินห้าเป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาไม่มีเจตนาในการทำลายสินรักษาสินบริสุทธิ์ ไม่ทําลายศีลได้ตนเองไม่ยุอ้อยบุคคลอื่นทําลายศีลแล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าประโสดาบันเป็นผู้มีความทรงอารมณ์อยู่ในศีลเป็นสําคัญหนักหน่วงในเรื่องของศีลยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด เป็นกันที่กล่าวมานี้หมายถึงว่าสังโยกสาม,มราการนี้ประโสดาบันปฏิบัติมีจิตเข้าถึงตามนี้ที่เ็าขอพูดกันต่อไปว่าก่อนที่จะเข้าถึงความเป็นประโสูดาบันจากโลกีเป็นโลกุตระตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโคตรภูยาน ขณะเมื่ออารมณ์จิตของท่านผู้ปฏิบัติเข้าถึงโคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานนี่ก็หมายความว่าจิตของท่านผู้นั้นยังอยู่ในช่วงระหว่างโลกิยะกับโลกุตระแต่ถ้าว่าอารมณ์จิตตอนนี้จะไม่ขังอยู่นาน บางท่านจิตจะทรงอยู่เพียงแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ถึงชั่วโมงแต่บางท่านก็อยู่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเป็นเดือนก็มีสุดแล้วแต่ความเข้มแข็งของจิตในช่วงที่จิตเข้าถึงโคตรภูยานท่านกล่าวว่าในขณะนั้นอารมณ์จิตของนักปฏิบัติ จะมีความรักพระนิพพานอย่างยิ่งคือมีความรู้สึกหยุดเสมอว่ามนุษยสโลกก็ดีเทวโลกก็ดีพหมโลก,ก็ดีไม่เป็นแดนแห่งความสุขถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์มันก็ทุกตลอดเวลาถ้าเกิดเป็นเทวดาก็พักทุกโชคราวหรือพรมก็เช่นเดียวกัน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีแล้วก็จะต้องจากเทวดาจากผมมาเกิดเป็นคนบ้างบางลายก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติเดชันเป็นนั้นว่าเขตทั้งสามจุดไม่มีความหมายสําหรับใจจิตใจของท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงโคตรโภูยาน ใจพอมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นปกติแต่ด้วว่าพอจิตพ้นจากโคตรภูยานไปแล้วก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันเต็มที่ที่เรียกนั้นว่าพระโสดาปฏิผลตอนนี้อารมณ์จิตของท่านละเอียดขึ้นมานิดหนึ่ง นอกจากจะรักพะนิพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดาการนินทาว่าร้ายเทียบรายกดขึ้นกับบคุคคลคนใดกล่าวถึงเราจิตดวงนี้จะมีความรู้สึกว่าธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกมันเป็นอย่างนี้ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น การพัดพลาเจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นมีความรู้สึกหนักในด้านของธรรมดาแต่ได้ว่าธรรมดาของเรโสดาบันยังอ่อนกว่าธรรมดาของพระอาหารหันต์มากฉะนั้นท่านที่เข้าถึงความเป็นเรโสดาบันจึงยังมีความรักในระหว่างเพศยังมีการแต่งงาน ยังมีความอยากรวยยังมีความกโกรธยังมีความหลงทั้งนี้พ <c oughs> เพราะอะไรเพราะว่าตั้งกล่าวไว้แล้วว่าพระโสดาบันมีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กนอ้อยหากว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าถ้าคนยังมีความรักในเพศ ยังมีการแต่งงานยังมีการอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงก็ดูมันว่าพระโสดาบันก็คือชาวบ้านธรรมดาแต่ความจริงไม่ใช่ยาน,นความรักในระหว่างเพศก็ดีความอยากรวยก็ดี ความโกรธก็ดีความหลงก็ดีเขาพระโสดาบันอยู่ในขอบเขตของศีลเรารักในรูปโฉมนมพัน์มีการแต่งงานกันได้ระหว่างสามีพัญญาในตอนนั้นพระโสดาบันจะมีความซื่อสัตย์สุจริตกับสามีและพัญญาของตนเอง ยอมเคารพสิทธิในสิ่งกันแลกันจะไม่นอกใจสามีและปัญญาขึ้นชื่อว่าการเมืุมิชาจาร์จะไม่มีสำหรับพระโสดาบันจะทำให้ครอบครัวนั้นมีอารมณ์เป็นสุขนลบริการที่สองพระโสดาบันยังมีความโกรธท่านโกรธจริง พูดเป็นที่ไม่ถูกใจท,กกท่านก็โกรธทำให้เป็นที่ไม่ถูกใจท่านก็โกรธแต่ด้วว่าพระโสดาบันมีแต่อารมณ์โกรธไม่ประทุษร้ายให้เขามีการบาดเจ็บและไม่ฆ่าคนเดรสัตว์ที่ทำให้ตนโกรธให้ถึงกับความตาย เป็นอันว่าความโกรธหรือความพยายามายของท่านอยู่ในขอบเขตของศีลจีโกรธแต่ว่าไม่ทำร้ายนี่แตกต่างกับคนธรรมดาจงนี้สำหรับได้ความหลงของพระโสดาบันที่ขึ้นชื่อว่าหลงก็เพราะว่ายังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวย เมื่อสักครู่นี้ข้ามคำว่าอยากรวยไปการอยากรวยของพระโสดาบันคือต้องการความรวยในด้านสุจริตธ,ธรรมเท่านั้นเรื่องการทุจริตคิดร้ายค่อยโกงบุคคลอื่นใดไม่มีในรมจิตของพระโสดาบันประกอบอาชีพดีด้วยความสุจริต รักัสยังรักในความสวยสดงดงามคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศยังมีอยู่ยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงที่เพราะว่ายังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกยังมีของสวยของงาม การถือตัวถือตนแบบนี้จริงคิ่ว่ามีความหลงแต่ความหลงของบาสุนดาบันนั้นไม่สามารถจะนำบุคคลผู้นั้นเมื่อและเวลาตายแล้วไปส่วบายภูมิได้จุดนี้ขอบรรดาท่านผานและทั้งหลายผู้รับฟังจงจำไว้ ว่าความจริงอารมณ์ของพระโสดาบันนั้นไม่แตกต่างกับชาวบ้านธรรมดาเท่าไรนักชาวบ้านธรรมดายังมีความรักในเพศยังมีสามีพัญยาแต่ได้ว่ายังมีการนอกใจสามีนอกใจพัญยาสำหรับพระโสดาบันไม่มี ชาวบ,บ้านอยากรวยรวยก็จะมีการคบคดการโกงมีการยื้อแย่งโฉกชิงวิ่งราวรัพย์สำหรับพระสงฆ์บรรดาบันถ้าต้องการรวยก็รวยด้วยการสุจริตหากินด้วยความชอบธรรมตั้งกันตรงนี้พระโสดาบันมีความโกรธชาวบ,บ้านโกรธแล้วก็ปรารถนาจะประทษสลายถ้ามีโอกาสก็ประทษสลายบุคคลที่เราโกรธ ถ้าสามารถจะฆ่าได้ก็ฆ่าสำหรับพระโสดาบันมีแต่ความโกรธถือการประทุษร้ายไม่มีการฆ่าการประหารกันไม่มีนี่ต่างกันกันกบเสบันพระโสดาบันย่มีความหลงตามที่กล่าวมาด้วยาการที่ผ่านมาแล้วแต่ได้ว่าพระโสดาบันก็ไม่ลืมคิดว่าเราจะต้องตาย เมื่อเราตายแล้วเราจะต้องพัดพรากเจอของรักของชอบใจตอนนี้พระโสดาบันไม่เสียใจไม่เสียดายถือว่าถ้าตายเรามีความสุขนี่ขอตัหหายจำอาก,การอารมณ์จิตที่เข้าถึงพระโสดาบันไว้ด้วย ตอนนี้อยากขอพูดอีกนิดหนึ่งเพื่ออารมณ์ความจริงของพระโสดาบันที่เรียกกันว่าองค์ของพระโสดาบันคำว่าองค์ก็ได้แก่อารมณ์จิตที่ทรงไว้อย่างนั้นอย่างแนบแน่นสนิทนั่นก็คือหนึ่งพระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างจริงใจ ไม่คลายในความเคารพในพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะมีเหตุใดๆเกิดขึ้นใครจะมาจ้างจะให้รางวัลมากๆให้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แม้แต่พูดเล่นพระโสดาบันก็ไม่พูดทัด้งนี้เพราะอะไรเพราะท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์อย่างจริงใจแต่ได้ว่าระวังให้ดีถ้าพระสง์เหลวพระโสดาบันไม่ใส่ข้าวให้กินตัวอย่างพิสุโกสัมพีมีความประพฤติชั่วตอนนั้นครวัตที่เป็นพระอ,ร,อริยเจ้านับหมืน่นไม่ยอมใส่ข้าวให้กิน เพระถือว่าเป็นโจนปรปล้นพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทำลายความดีไม่ใช่ว่าเป็นพระอริยเจ้าแล้วแล้วก็จะเมตตาไปซะทุกอย่างท่านเมตตาแต่คนดีเดียวว่าบุคคลผู้ใดมีความประพฤติชั่วแนะนำแล้วสามารถจะกลับตัวได้พระโสดาบันก็เมตตา ถ้าเขาชั่วแนะนำและไม่สาดไม่สามารถจะกลับตัวได้พระโสนาบันก็ทรงเวขาคือเฉยไม่สงเคราะห์โปรดจำอารมณ์ตรงนี้ไว้ดีในการต่อไปพระโสนาบันมีศีลบริสุทธิ์ขอพูดย่อให้สัน้นว่าองค์ของพระโสดาบันก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระอริยสงฆ์นิจัดเป็นองค์มีสามดยการแต่สิ่งที่จะแถมขึ้นมานั่นก็คือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังความดีมีชื่อเสียงในชาติปัจจุบัน มีความรู้สึกต้องการอยู่อย่างเดียวว่าเราทำความดีทุกอย่างเพื่อพระนิพพานเท่านั้นอารมณ์จิตตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสุทสมณเณรทุกท่านต้องจำไว้จงอย่าไปคิดว่าประสูดาบันเนี่ยเลอเลิศไปถึงอารมณ์อหรหันโดยมากม้อยจคิดว่าอารมณ์ของพระอหรหัน์เป็นอารมณ์ของประสูดาบัน ก็เลยทํากันไม่ถึงให้การคิดผิดความจริงการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นง่ายไ <c oughs> ม่อารมณ์ไม่หนักที่หนักจริงๆก็คือศีลอย่างเดียวตอนนี้ไปขอพูดถนะึง <c oughs> การของพระโสดาบันที่จะพึงได้พระโสดาบันจัดเป็นสามขัน้นคือหนึ่งสตากัตุง สำหรับที่ท่านเป็นประสดาบันเมีารมณ์ยังอ่อนจะต้องเกิดและตายในระหว่างเทวดาหรือพรมกับมนุษย์อีกอย่างในเจ็ดชาติเป็นมนุษย์ชาติที่เจ็ดจะเข้าถึงความเป็นอรัตผลถ้าเมียรมเข้มแข็งไปกลางที่เรียกกันว่าโกหลังโกละ อย่างนี้จะทรงความเป็นเทวดาหรือมนุษย์อีกสามอย่างละสามชาติครบเป็นมนุษย์ชาติีทสามเป็นพระอรหรันสำหรับพระโสดาบันที่มีอารมณ์ขมแข็งนั่นก็จะเกิดเป็นเทวดาอีกครั้งเดียวมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นอรหรัน ที่พูดตามนี้หมายความว่าท่านพู้นั้นเมื่อเป็นประสูดาบันแล้วเกิดใหม่ไม่ได้พบพระพุทธศาสนา <c oughs> จะต้องฝึกฝนตนเองอยู่เสมอทุกชาติแต่ว่าความเป็นมิจฉาทิฐิในชาติต่ตอๆไปจะไม่มีแก่ประโสูดาบันเพราะว่าประโสูดาบันไม่มีสิทธิ์จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติเลชนันจะเกิดได้แค่ช่วงแห่งความเป็นมนุษย์กับเทวดาหรือผมสลับกันเท่านั้นเป็นนั้นว่าพระโสดาบันนี่ถ้าท่านหลายพิจารณาให้ดีแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าปริ่งของไม่ยาก หากว่าท่านอยาถามว่าพระโสนาบันท่านขั้นสตาคตุงโกลังโกละและเอกพิชีมีอารมณ์ต่างกันยังไงพรยขอตอบว่าพระโสดาบันขั้นสตาคตุมีจริยาคล้ายชาวบ้านธรรมดามากยังมีอารมณ์รุนแรงในความรัก มีอารมณ์รุนแรงในความในความโลภในความโกรธในความหลงแต่ได้ว่าเป็นผู้มั่นคงในศินไม่ละเมิดสำหรับพระโสดาบันขั้นโกลังโกละขั้นโกลังโกละนี่มีอารมณ์เยอเือเย็นมากหรือว่ามีความมั่นในคนพระราชนตรัยมีศินมั่นคงมาก ความจริงเรื่องสีนี้มั่คงเหมือนกันแต่จิตของท่านเบาบางในด้านความรักความโลภความโกลัความหล,ลงความคำหนึ่งถึงอารมณ์อย่างนี้มีอยู่แต่ก็น้อยถ้ามีคู่ครองเขาแยโทษว่ากามากุณทัาจะลดจนลงไปความสนใจในเพศความสนใจในความโลภ อารมณ์แห่งความโกรธอารมณ์ความหลงมันเบากระทบไม่ค่อยมีความรู้สึกสำหรับประสวดาบัญคั้นเอกวิชีในตอนนี้อารมณ์ของท่านผู้นั้นจะมีอารมณ์ธรรมดายอยู่มากขอท่านทั้งหลายโปรดอย่าลืม ว่าพระอริยเจ้าจะเป็นคราวา่ายนดีจะเป็นพระกนดีจะเป็นเนงกนดีจะเป็นคนมีจิตละเอียดไม่ขัดคําสั่งผู้บังคับบัญชาและไม่ขัดคําสั่งไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบวินัยและกฎหมายอันนี้เป็นอารมณ์ของมาโสนดาบันที่ท่านหลายจะเพิงทราบ สำหรับเอกวิชีนีความจริงมีอาการจิตใกล้พระสกิทาคามีแต่ได้ว,ว่าสิ่งที่จะรับไปได้นั้นกดด้วยกำลังของศีลมีความรู้สึกว่าเราจะต้องประครับประคองศีลของเราให้แจ่มใสอยู่เสมอมองดูความรักระหวังเพศ หรือว่าความร่ำรวยหรือว่าความโกรธหรือหลงในระหว่างเพศหลงในสภาวะต่างๆเห็นว่าเป็นของไร้าสาระมีอารมณ์เบาในความปรารถนาในสิ่งนั้นๆแต่ถือว่าก็ยังมีความปรารถนาอยู่อารบันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อพูดมาถึงจุดนี้วันนี้ก็คงไม่ได้รลมแรงการปฏิบัติแต่ได้ว่าลมแรงการปฏิบัติในความเป็นประโสดาบันท่านฟังกันมาแล้วสองคืนอยอะอัดก็ผมเองมีความรู้สึกว่าท่านนางหลายคงจะรู้สึกว่าง่ายสําหรับท่านแต่ท่านหากว่าเห็นว่าอารม์ความาโสดาบันยากนี่ ถ้าเป็นพระหรือเป็นเนนผมไม่ถือว่าพระหรือว่าเนนผมถือว่าเป็นเนถนเถนในที่นี้หมายถึงตัหมายความว่ามีสระเอะนำหน้ามีทอถทงแล้วก็น,นอนหนูเขาแปลว่าหัวขโมยคือขโมอยเอาเพศของพระอเรียเจ้ามาหลอกลวงชาวบ้านตามปกติพระกับเนนนี่ต้องทรงสินบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าลรพูดไปเวลาไม่เกินเป็นหนึ่งนาทีก็ขอพอไว้แต่เพียงนี้หวังว่าท่านนางหลายคงจะเข้าใจต่อแต่นี้ไปขอท่านนางหลายตั้งกายให้ตรงจำารงจิตให้มัน่นจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธัธยาศัย ทรงกำลังใจควบคุมอารมณ์ความเป็นประโนนาบันของท่านไวจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดีต่อที่นี้ไปอันดาท่านหลายได้พากันสมาทานศีแแะะสมาทานเป็นกรรมฐานแล้วก็ตั थ थ ้งใจเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ การเจริญสมาธิจิตวันนี้ก็อยากขอพูดต้นยันปลายด้วยการพูดเสจเพีงยงเลยย่อการเจริญสมาธิจิตนี่ตามแบบขององค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสอ,องสายด้วยกันคือตามแบบของกรรมฐานสี่สิบนี่สายหนึ่ง เดินตามหลักสูตรของมหาสติปัฏฐานอีกสายหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในสูวไตรสูตรของมหาสติปัฏฐานนสูตรเป็นการเจริญพระกรรมฐานเพื่อสุขวิปัสโกอย่างเดียวสำหรับในกรรมฐานสี่สิบ เป็นสูตรสำหรับเจริญและกรรมฐา,านรวมท่าสุขาวิปัสสโกตตวิชโกฉลปินโยและตปฏิสัมพิทัปโตนี่การปฏิบัติเกิดมาครามัดาท่านพุทธบริษัทเลือกปฏิบัติกันตามอธัธยาศัยการที่จะปฏิบัติแบบไหนก็ตางก็ขึ้นกับอารมณ์จิตอย่างเดียวด้วยในอันดับแรกให้มีสัจธรรมประจําใจเขไ จ,จะจะแปลว่าคว,วามจริงใจทรงความจริงเข้าไว้ว่าเราตัง้งใจจะทรงสมาธิจิตถ้าจิตมันทรงอยู่ในขั้นของสมาธิคำว่าสมาธินี้ไม่ใช่แปลว่าวนอนหลับมาถึงว่าจิตทรงอ,รอารมณ์อย่างใดอย่างหนึง่งโดยเฉพาะเช่นเราจะทรงอนาปานุสติกามฐานคือกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าออก ก็ให้จิตจับอยู่เฉพาะลมให้ใจเท่าออกไม่ปลดไม่ปล่อยให้จิตสั้นไปสู่ัวรมอื่นเมื่อเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนุสตินนานนาสติบก็ดีอาสุขสิบก็ดีกสินสิก็ดีอาหารเรปฏิกูธสนิยาจตุธาตุทั้งสี่มีหารสี่ก็ตามอย่างใดยอย่างหนึ่ง ก้ยจิตจักที่เฉพาะอ,อย่างนั้นโดยเฉพาะอ,อารมณ์ที่ทรงอยู่ตามที่เราปรารถนานันเรียกคุณว่าจิตเป็นสมาธินี่การที่จะได้ดีหรือไม่ได้ดีมันก็อยู่ที่ความจริงใจของเราเท่านั้นนี่การเจริญเพื่อกรรมฐานที่บอกว่าทําแล้วไม่ได้ดีก็เพราะคนที่หาความจริงไม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่มีอะไรยากลำบากอะไรที่ไหน <c oughs> เป็นของธรรมดา